โอเคอย่างเงี้ยเนาะ
เออ
การอยู่ อ๋อมันลือบ่ได้ลึกนี่เนาะ นะครับเรียนเบิ่งครับ เริ่มแห้งแล้วล่ะโอ้ ซิวกับบอลแล้ว โอ้มันบ่เข้านี่มันบ่ เข้าหัวกระโลกอยู่บ่ แล้วก็ยังมาปิดเว้นแต่น้อย
มันก็เข้าแล้ว
มันแล้ววะไอ้บ่ได้วะ ปลาซิวเลยเขาเอาไปต้วงอยู่ปากโถมาแล้วเนาะ เอาแย้งมาต้วงปากโถผมนะ โอ้เหลือละ เอามาแต่น้อยนี่หูโปรยนี่ปลาดุกก้อนวันนี่
อืม
ครับหูมันนี่ ปลาคอตัวนึงนี่ มาเห็นบ่ โอ้ ไอ้คอบ่
อืม
ไอ้มีนวดก็มีได้ คือมีนวดเด้ คือว่าเห็นนวดปลาดุกนำ โอ้ตัวน้อยนี่ ตัวนี้ก็บ่ได้น้อยเด้นี่ เอาไหม โอ้ ไปโชว์ดู โอ้ยสุดยอดอยู่เอา เต็มสวง คนลีอยู่ฝั่งเนาะ กาดเบิ่งเราฝั่ง นี่ตัวน้อย
ปลาดุกมันมุดลงมาตรงนี้
มุดตุ่มเลี้ยวได้ปลาดุก มันอยู่บริเวณนี้เนาะ มันถอยกลลงหันนะ นี่ ดุกเอ็นได้หนึ่งเบิ่งได้ ดุกเลยครับตัวนี้ยกเลยนะ เอา มือเดียวหมดเลยนี่ ยาทมุดตมเนาะปลาดุก ปลาดุกตัวนี้ ต้องไหลมาทางนี้ละ ตัวนี้หรือว่าปลาดุกเอ็นนี่ เพราะยังมันจุ่มจมอย่างเดียวปลาดุก ดุกเอ็นครับ มันต้องได้กวาดเอาเนาะ ตัวนั้นลอยเข้าอยู่ปลาดุกตัวนั้น
มีปลาดุกอยู่บ้างน่ะ
มันต้องมีปลาดุกหลายอยู่นี่นะ ปลาดุกมันจะจม อ้าวนึกว่าหูป่าไหม มันหลังมันน้ำพึ่ง
เอากำไปใส่ฟอง
ได้ปะ ปลาอย่าง ดุกบ่ โอ้ย ดุกอีหล่ะ ดุกเลยครับเนี่ย ดุกเอ็น ดุกมันสิบ่น้อยดอกดุกนี่ โอ้ปลาดุกได้หลายนะ ใส่ โอ้อยู่หันน่ะมันลังลงอันนั้นมีแต่ปลาดุกทั้งหมด ดุกครับนี่ก็ได้ มันจะลงใส่น้ำมานะ ฟาดเอาอยู่ใส่ ปลาโคบ่ค่อยหลายได้แต่ปลาดุกเห็นตลอดเลย เดี๋ยวเบิ่งเข้าจะบองนี้ครับ ลงใจครับโอ้ นกแล้วพึ่ง โอ้ย โอ้ ไม่ยุ่งแล้วห้อยนะนั่นปลาดุกไง เอามันตอนน้ำมันไหลน้ำลอยลูกไหลลูกไหลลูกไหลได้ป่ะ
มันคือหมาท่านดีในย่านได้เลย
กุ้งน้อยๆเนี่ยพี่ลึกนี่ แต่น้อย
นี่นะ
ตายยังแต่น้อย
มายัง
ลุก ลุก ไป
โอ้
ไป
น้ำมากกับแม่นรถ
โอ้ดุกอีกเหรอ น้ำพึ่งมานแต่ปลาดุกเลย
ไป ผู้ลำคือผู้ซื้อเขาซื้อมาแม่
<laughs> มันพอเอาอยู่ไหน ใส่ สมบังดู โอ้มีแต่กุ้งทั้งหมด กุ้งกับซิว แต่ละบาทนะ
จะเอาเลยกู
โอ้ หาน้อย มานี่มองนี่ เจอปลาดุกแล้วเพิ่นมาเอานี่หู้นี่เด้อนี่ เพิ่นเอาปลาดุกก่อน หู้นี่เด้อนี่ แม่นบ่ปลาดุก ว่าสิแม่นล่ะ แม่นบ่ ห่านดุกอีหลี ใช่ ปลาดุกปลาดุก กี่พลังกระถูได้นี่
พ่อบดิบนี่
โอ้ยมันบ่ได้เอาน้ำหรอก มันไฟได้เอานะกูเรียกทั้งหลาย
ยกขึ้นมา
เป็นไงเอาตัวนี้กึบเข้าแน่นี่ เอาสิก่อนตัวนี้กึบเข้าน้ำหลัง
เบิ้งเงิน
น่ะ
โทษทัศน์
กระเป๋า
บ่รู้มือใดบ่
กระเป๋า
แต่ว่ามันไม่ขึ้น
น้ำมืดมันอ้ว
บ้างยาสลบเจาะออกได้ใส่นั่น
นะ
ธรรมดาเลยเนาะไปคิดว่านี่เลย
ชุกคักอยู่บน
ครับ
โอ้ปลาคออยู่นี่ก็มีนี่
บ่เห็น
ปลานะ
แค่สองตัว
ชุกคักอยู่บ่
สู้คักแล้วเนาะ
ให้มันสุกเลยแต่รวยกินเยอะ
ครับ
เย็ดไปกระเทือนไหน
ครับ
ตึงเข้ามาขนาดเนาะ
มันจะมา
เพื่อแม่ตะน้อย
ส้มมันบ่ ทางคู่เราส้ม
เพื่อนไม่เข้า
นะตัวนี้บ่เนี่ย ครับ ทางคู่ผสมเนาะ มันธรรมดา
มันฟาด ไม่อย่างไรมันฟาด
กระติบเข้ากันจน
กรอบ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
บ่ได้ล้างบ่เลย
ล้างแล้ว
แม่นบ่
ล้างมาแต่ล้างแต่บ้านบ่ โอ้ลืมหยัง
เอาบ่ยอดยางลงตึงแก้มนี่
แต่ดอกม่วงไอ้ทุนบุญ
เอ้ยกินข้าวง่าย
ยอดม่วงบ่
เด้อ
เอาประสานยอดม่วงนะ
เอา
กินได้บ่
ดอกม่วงน่ะไอ้
ยอดมันบ่
เออยอดใบมันน่ะทักเลยน่ะ
ย้อนเลยกินได้
ใบมันน่ะทักเลย
ยอดยางบ่ได้เนาะ
บ่ได้เนาะ
ได้แต่เขาสิหาย
ลูกก็สิได้ลูกเขยแล้วก็ยังบ่รู้จักความอยู่กับมากินมากินก็มากินแล้ว
มันเป็นยังไงความพอดี มันคืออยู่มองไหน
ชุดหมดตัวน้อย
ปลาคอตัวนั้นนะ
ตัวมันใหญ่เนาะ
อืม
มันดิ้นลงมานี่ได้เหรอ กินลิกตม
อยู่ตามรอยตีนใสมัน
ปลาคอนพอเหยียบอยู่ไหน ปลาดุกจะบ่เหยียบปลาได้
มันขึ้นเธอมากก็ดุ
เฮ้ยเมื่อกี้นี่ไอ้ได้เยี่ยมหางโง่ปากขึ้นเง้งมันขึ้นซื้อๆเมื่อกี้นี่ ตัวบักใหญ่เขาว่าปลาคอเมื่อกี้นี่สึ
ปลาคอตัวมันมากินนะ
จากปลาคอหรือปลาดุก
พี่ผู้ตัวนะ
นอนโคลโคอยู่นี่ก็ตัวนึง
เฮ้ย
นี่
โอ้เอา จับสองมือเลยเจ้านะผู้อีกตัวนึง
น่าจะปลาคอนี่
จับปลาสองมือไปเลย
ไม่มันจะบ่ไปจะบ่
จับปลาสองมือเห็นพี่ไปเงี้ยงรถเอานี่ตัวนึงนี่มือนึงนะนี่
จับมือเดียวก็ยังพอแห้งเลยที่จับปลาสองมือนี่
โอ๊ยนั่นขนาดอันปลาเค็ง
ปลายังพึ่ง นะสองตัว
ก็ยังบ่ทันเท่านะ
เอาไปน้ำคลองหนึ่งไงไปไกลๆมีบ่แลม
กินที่คุณอยู่ไหน
มันยังดินคอยเรามาจอบมันต้องลงมาพุ้นเฮาบ่หมด
โอ้ยมันเราไปใส่
ลงใส่หนองพุ้น
มันก็ลงมานี่แหละ
บ่มีเลย
เป็นน้ำนี่
มันก็พัดคักอยู่เลย ดินไปแรงเลย
ดินตัวน้อยนี่ นี่โหแท่งขึ้นมาเลยเมื่อกี้นี่ ปลาดุกคอยว่าสุดนี่ แท่งขึ้นมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บขึ้นมาเลยเลย แม่นบ่
แม่น
ดุกแล้ววะ
อืม
นี่ละมันคักนะ <laughs> สำคัญได้ปลาดุกนี่ ปลาคอตัวนั้นยังบ่ขึ้นมาเนาะ
นะ
เย็นเดี๋ยวบ่เห็นเนาะ
โอ้ย เดี๋ยวยิน กินกว่าสิเลือกสุดท้าย
เอาให้เพิ่นรีวิวเพิ่นจะซ้อนแล้วก็ตาม
บ่เบาสุดนี่เบาได้พอไปล้างปลาก่อน
บ่ให้เพิ่นรีวิวให้รีวิวให้เพิ่นรีวิวให้เพิ่น
เอารีวิวแล้วเอามึงเนาะ ก็ปลาซิวนะ
แซ่บหนวดมัน
บ่
งั้นของง่าย
ไงของง่ายอ่ะตึ๊บตึ๊บได้นะน้ำเลืองๆนะ
นวดจนขาวเสียบบ่เสียบ
คนแล้ว
เป็นได้
เห็นได้ทีมงานนั้น
ให้เขาเพียบดูหลาย
นี่บนที่ย่างครับนี่ ตัวนี้เอาไปล้างก่อนตัวนี้
ครับ
ล้างเอาผลงานให้เบิ่ง ไปล้างกับตัวน้อยไป
ไปล้างก่อน มันจังเห็น
แผ่น
เอาเดี๋ยวเอามาล้างเบิ่งปลาดุก ด้วงอยู่บ่ตัวน้อย
ใช้ดงเครื่องดองไปดิ
เดี๋ยวจะเอาขึ้นเบิ่งเทิงเนาะ นี่ปลาดุก ครับปลา เดี๋ยวเขาขึ้นไปเบิ่งผลงาน แยกงอมันปลาคอปลาดุก ส่วนมากมีแต่ปลาดุกเด้นี่ โอ้ โห มันธรรมดาไปเลยเนาะตัวน้อย ปลาดุก โอ้ดุกทั้งหลายเลย มีแต่ดุกทั้งหมด ตัวนี้แห้งใหญ่นี่ มีแต่ไอ้ดุกทั้งหมด สีห้องเพิ่นบ่ ตบกูหูมันลงไปเลย
ลองเบิ่งกันแล้วผมบ่ให้
รู้ผลแล้วเนาะปลาดุกดีสิ เรียกว่าปลาดุกเป็นถุงแยงเลยเนาะ ยังมีเลยนะ น้ำผึ้งขึ้นมาเยียบทั้งๆก็ยังเห็นอยู่ปลาดุก จะสวนอยู่ สวนปลาดุกเด้ ผ่านเนาะตัวน้อย ปลาดุกยังต่ำนะคนว่าต่ำก็ 3-4 โลนะปลาดุก ทำนองน้อยๆหนึ่งเนาะ ลูกธรรมชาติโดยตรงลูก เหลืองเต็ม
ได้รุ่นนี้ทั้งเบิดทั้งคัก